วัคซีนล่องหนเผือกร้อนโยนกันไปกันมานะคะทำให้ภาวะตลาดหุ้น หายไปเลย คือตอนแรกทุกคนมองธีมเปิดเมืองตอนนี้เปิดเมืองเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจ
ครับ
แต่เขาจะ sandbox วันที่1กรกฎาคมก็ยังไม่รู้ว่าใครจะกล้ามาหรือเปล่าเพราะเรายังฉีดได้ไม่ถึงไหนเลยสำหรับวัคซีนหุ้นก็เลยไปไม่ถึงไหน
ตอนนี้อย่ามองล่วงหน้าครับมองวันต่อวันครับ
วัคซีนวันต่อวันเลยใช่ไหมพี่เอกคือตอนนี้ไม่รู้ว่า
มองวันต่อวันครับ ครับ
sentiment เรื่องของความเชื่อมั่นมันเป็นยังไงตลาดหุ้นมันตอบรับแต่ว่าลงไม่เยอะนะพี่เอก
คืออย่างนี้ตลาดสัปดาห์นี้ผมประเมินอย่างนี้นะฮะผมประเมินว่าคือหลายคนอาจจะมั่นใจเรื่องวัคซีนมากแล้วต้องขึ้นแน่ๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ผมประเมินว่าสัปดาห์นี้ตลาดจะผันผวนและจะแกว่งมาก
โอ้โห ค่ะ
วันนี้ถือว่าไม่แกว่งนะ
ค่ะพี่เอก
คำว่าแกว่งคืออย่างนี้คำว่าแกว่งคือสัปดาห์นี้ไม่ 1,650 1,670 เนี่ย
ค่ะ
ก็ลงไป 1,600 เลย
โอ้โหค่ะพี่เอก
เหตุผลคืออย่างนี้ถ้าเรานั่งดูปัจจัยเนี่ยตลาดล่าสุดตอนนี้แกว่งตัวแคบๆอย่างนี้ยังไม่ถือว่าแกว่งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้วันหยุดหลายประเทศด้วยถ้าเป็นภาษาไทยคือเขาเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
จริงๆมันมีศัพท์ของเขาด้วยนะแต่ผมจำไม่ได้
ค่ะ
โจทย์คือผมมองอย่างนี้หนึ่งเรื่องภาพใหญ่ภาพแมคโครในการดูเรื่องของบอนด์ยิวเนี่ยมันนิ่งละคุณเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ลดลง
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็วันพฤหัสนี้ในเวลาเมืองไทยคุณก็จะรู้แล้วว่า FOMC เที่ยวนี้คิดยังไง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจะเอา QE ออกหรือไม่ออกนะครับแต่ไม่เกิดเดือนนี้แน่เกิดเร็วสุดคือไตรมาสที่
อืม ค่ะ
3อันนี้ภาพใหญ่ มาดูภาพเล็กโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้มันเหมือนเครื่องบินกันจะ take off อะ
ใช่ค่ะพี่เอก
ขึ้นหรือไม่ขึ้นกัปตันประกาศว่าขึ้นแล้วนะ
ใช่
ประกาศว่าเรากำลังจะเอาเครื่องขึ้น
ขึ้นแล้วอา
แต่จริงๆยังไม่ขึ้นตอนนี้
ค่ะอา
แต่จริงๆยังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นเนี่ยเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขามองไปข้างหน้า
ค่ะ อืมพี่เอก
เขา expected เขามองไปข้างหน้าพอมองไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บเขาจะดูในสัปดาห์นี้แหละว่า
ค่ะ
มันจะขึ้นหรือมันไม่ขึ้น ผมนึกบอกว่าโมเมนตัมนี้เองมันจะทำให้ตลาดโดยรวมนะครับ
อ๋อค่ะพี่เอก ค่ะ
ทั้งบวกและลบเลยและถ้าบวกนะเผลอๆฝรั่งกลับมาซื้อด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าไม่บวกนะทุกอย่างจบเพราะฉะนั้นผมเรียนอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าผมเป็นนักทุนสัปดาห์นี้ผมจะใช้กลยุทธ์ follow แต่ถ้าภาษาไทยคือตามน้ำอย่างวันนี้นิ่งๆไม่มีอะไร
ก็หยุดไว้เลย
อยู่ไว้อยู่เฉยๆหรือเล่นตัวเล็กแต่ถ้าวันไหนเนี่ย
อา ค่ะค่ะ
ขึ้นสัก10กว่าจุดนะ
อืม
แปลว่าเขาตัดสินขึ้นละถ้าวันไหนลง10กว่าจุดแปลว่าจบละ
ค่ะ ค่ะ
และจบคือจบเลยนะ
ฮะเดี๋ยวนะจบรอบหรือยังไงคะพี่เอก
ครับ กึ่งจบรอบเลย
ค่ะ
1580เนี่ยเยอะไหม
เยอะนะพี่เอก
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของเซตเนี่ยในสัปดาห์นี้ผมก็เลยบอกว่ามันจะเป็นลักษณะของการผันผวนมากกว่าปกตินี่คือภาพของเซตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะผันผวนมากกว่าปกติมันจะไม่นิ่งเหมือน2อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วอยู่เฉยๆแกว่งตัวแคบๆเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากหุ้นตัวเดียวครับและเป็นหุ้นไม่ค่อยเกี่ยวกับตลาด
ค่ะ ค่ะพี่เอก ค่ะ
นะครับด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น วันนี้ผมฝาก BFIT ครับ คุณอย่าลืมนะช่วงนี้หุ้นเล่นยากเห็นวันศุกร์ที่
ค่ะ
listing ขึ้นไหม
เห็นค่ะพี่เอก
วันนี้ก็หยุดละ
ไปแล้วอาค่ะ
เพราะฉะนั้นผมพยายามหาหุ้นที่คิดว่ามันเป็นการปรับฐานยาวถ้าใครเป็นคอเทคนิคนะครับการปรับฐานของ BFIT ที่จากจุดสูงสุด 55 ลงมาจุดต่ำที่ 30 เนี่ยมันจะเท่ากับ support Fibonacci พอดีเพราะฉะนั้นแถวแถวประมาณสักเนี่ย42
อืม
50 42 75 เนี่ย ซื้อได้ลงทุนได้อย่าให้หลุด
ค่ะค่ะ
41 50 42 นะครับเป้าหมายรอบนี้ขอมองเป็น step ไว้ก่อนในสถานการณ์ตลาดสัปดาห์นี้ก็คือ 45 48 50 ครับ
เอาละค่ะเอาตัวเดียวจบเลยแล้วเล่นตามน้ำ follow buy กับ
ครับ
follow sell เลยนะคะตามน้ำเลยค่ะพรุ่งนี้เรามาติดตามกันใหม่โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนและความคืบหน้าไม่รู้จะตกลงกันได้หรือเปล่ารัฐบาลเขายังคุยไม่รู้อยู่
ครับ วันต่อวันฮะวันต่อวัน
เอาละค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ